ดูด้านล่างสุดยัง
เฉลี่ยเฉลี่ยแล้วประมาณวันละกี่ชุด
โอ้โห ไม่เคยนับเลยค่ะกี่ชุด
ไม่เป็นนะ
ไม่เคยนับเลย ประมาณเท่าไหร่พี่กุ้ง ถังนี่ประมาณร้อยถังร้อยร้อยห้าสิบ ชื่อร้านถั่วบางนารา เป็นถั่วสูตรจากนราธิวาสนะคะ
ทำมานานหรือยัง
นานแล้วค่ะ
ประมาณสักกี่ปี
เกือบร้อยปีแล้วค่ะ อันนี้เป็น
ร้อยปีแล้ว
generation ที่สี่แล้วนะคะ
โอ้
ทำตั้งแต่คุณทวดค่ะ อยู่นราธิวาสค่ะ สมัยก่อนเราจะอยู่ในโหลในร้านกาแฟนะคะ ขายในร้านกาแฟ อันนี้ร้านกาแฟอยู่นราธิวาสค่ะ อำเภอบาเจาะ
ก็หยิบหยิบได้เลย
ก็หยิบทานได้เลยค่ะ พร้อมกาแฟ จะมีถั่วเนี่ยอยู่ในโหล
ในก่อนเขาขายยังไง
น่าจะชิ้นละสลึงหรือห้าสิบสตางค์อะค่ะ ประมาณนั้นเนาะ สมัยก่อน วัตถุดิบถั่วเราจะใช้แต่ถั่วไทย เราไม่ได้ใช้ถั่วต่างประเทศเลย ถั่วของเรานะคะ จะเป็นเม็ดถั่วพันธุ์ไทยนานศรีสะเกษนะคะ นี่เม็ดจะเท่าๆกันหมด ตึงๆแบบนี้เลย
อ๋อ
ค่ะ และอีกถั่วอีกชนิดหนึ่งก็จะเป็นพันธุ์ ขาวพวงค่ะ
ครับ
จะเป็นถั่วทางภาคเหนือ เป็นถั่วไทยนะคะ
ครับ
แล้วก่อนจะใช้เราจะทำการคัด เม็ดเสียทิ้ง
ครับ
ฝัดเปลือกออก อบฆ่าเชื้อหนึ่งรอบ
ฆ่าเชื้อยังไง
ฆ่าเชื้อเข้าตู้อบเลยค่ะ ความร้อนอยู่ที่ร้อยแปดสิบ
อบฆ่าเชื้อก่อน
ใช่
ก็ต้องอ๋อ
แล้วถึงนำมาทอดนะคะ ทอดเสร็จซับน้ำมัน อบไร้น้ำมันด้วยนะคะ สังเกตว่าส่องกับไฟจะไม่มีคราบน้ำมันเลยนะคะ เราจะอบไร้น้ำมันก่อนนะคะ ก่อนอบก็ซับน้ำมันก่อนนะคะ
ใช้แป้ง
อ๋อ เป็นแป้งสูตรแบบโบราณเลย เราจะไม่ใส่ผงกรอบเลยนะคะ จะกรอบธรรมชาตินะคะ และเอกลักษณ์หนึ่งของถั่วบางนาราคือยิ่งแช่เย็นยิ่งอร่อย
ฮะ
ยิ่งแช่เย็นยิ่งอร่อย
ยิ่งแช่เย็นยิ่งแช่ยังไง
ใช่ แช่ในตู้เย็นเลยค่ะ
แช่ช่องไหน
ถ้าช่องธรรมดาก็จะกรอบเย็นๆ แต่ถ้าอยู่ในฟรีซจะกรอบเหมือนช็อกโกแลตเลยค่ะ
แช่ช่องฟรีซก็ได้
ใช่ จะกรอบอร่อยมากนะคะ ลูกค้าส่วนใหญ่บอกว่าเหมือนช็อกโกแลตเลย เพราะว่าเราไม่ใส่ผงกรอบเลย เพราะงั้นของเราก็จะอยู่ในตู้เย็นได้ ยิ่งแช่เย็นยิ่งอร่อยนะคะ
เดี๋ยวก็ใส่ผงกรอบนะ
ใส่ผงกรอบขึ้นมามันก็จะกรอบเลย แต่เนี่ยสังเกตว่าขึ้นมาจะยังนิ่มอยู่ แล้วพอเย็นเซ็ตตัวถึงจะกรอบ เพราะว่ามันจะกรอบธรรมชาตินะคะ ไม่หวานเยอะ จะมีรสชาติหวานๆเค็มๆ ขั้นตอนการผลิตเราใส่ใจนะคะ เพราะงั้นราคาอาจจะดูแรงนิดนึง ของเราผ่านอย.ฮาลาลนะคะ โรงงานได้มาตรฐานนะคะ มีอย.มีฮาลาลนะคะ เพราะงั้นมุสลิมทานได้อย่างสนิทใจเลย เรามีแพคเกจจิ้งแบบนี้สำหรับส่งต่างจังหวัดและส่งต่างประเทศ ไม่แตกหักไม่เสียหายนะคะ แล้วก็เวลาทานหยิบมาทานทีละชิ้น ขนมอยู่ได้หกเดือนค่ะ
อันนี้ล่ะ
ถ้าแบบนี้อยู่ได้สองเดือน เป็นที่แพคเกจจิ้งนะคะ ร้านหนังยางธรรมดาก็จะอยู่ได้ประมาณสองเดือน ลูกค้าบอกว่าอยู่ไม่ถึงแล้วค่ะ อาทิตย์เดียวก็หมดแล้ว
เก็บได้ไม่นานนะ
ใช่
กินหมด
กินหมดก่อน
กินหมดก่อน
ส่วนใหญ่จะบอกไม่ทันแช่เย็นเลย หมดก่อน
ก็ต้องบอกว่าของเราเก็บได้ไม่นานเพราะว่าจะกินหมดก่อน
ใช่ค่ะ สำนักงานใหญ่อยู่ห้าแยกวัชรพลนะคะ เสาร์อาทิตย์จะอยู่ตลาดนัดสัมมากร ซอยรามคำแหงร้อยสิบค่ะ